ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะน้ององุ่น
สวัสดีค่ะ
อะไรเนี่ยต่างหูอะไรเนี่ยลูกฮะต่างหูอะไรเนี่ย วันนี้วันอะไรคะ
วันเสา
วันเสาร์สีอะไรคะ
ร์สีม่วงที่โรงเรียนเขาก็มีสีม่วงเหมือนกันที่โรงเรียน
เอาเหรอ
ใช่สีม่วงเต็มห้องเลย
เอาเหรอ
ใช่
วันนี้วันเสาร์สีม่วงใช่ไหม เดี๋ยวแม่จะพาไปเซเว่น แล้วก็จะไปให้พวกหนูซื้อขนมของกินที่เป็นสีม่วง
ซื้อของ
แต่ว่า ไม่เอาไอติมเนาะไม่เอาของเย็น
ไม่เอาของเย็นโอเคไหม
ไม่สบาย
ไม่เอาของเย็นโอเคไหมอาริน
ไม่สบาย
ใช่ ทุกคนเราถึงเซเว่นแล้ว นี่เซเว่นเปิดใหม่เลยนะ น้องอลินพร้อมยัง
แล้ว
ไปเลยไปเซเว่นเปิดใหม่ดูซิ
ดิฉันชอบกินองุ่น
คนละกี่ชิ้นคะ
3 ชิ้น
3 ชิ้น
11 ชิ้น
โอเค
หนาวมาก
หนาวมากเลย ดูซิจะแวะจุดไหนก่อน สีอะไรคะ สีม่วง
หนูเจอแล้ว
เจออะไร
สีม่วง
ไปเลย อันนั้นมันไม่ใช่ของกินค่ะลูก มันของใช้แล้วหนูก็ยังใช้ไม่ได้ มั่วตลอด อันไหนคะโอ้ วันนี้สีอะไร โอ้โห ดูสิ นี่นะทุกคนโอ้ยอันนี้น่าสนใจมากเลย
อะไรเอ่ย
อันนี้สีม่วง
เฮ้ย อันนี้สีม่วง
ถูกต้อง
อันนี้สีม่วง
หนูดูเยอะ
อันนี้เด็กๆไม่ได้อยากได้นะ แต่แม่อยากได้เอง โอ้โหดูสิ โอ้ สีม่วง
สีม่วงอันไหนสีม่วง
ไหนสีม่วงคะน้องอลิน
อันนี้หนูกินไปแล้วนะเนี่ย
อะไรคะ
อันนี้หนูกินไปหมดแล้วแม่ซองสีม่วง
ใช่ ซองสีม่วงค่ะ
ซองสีม่วงขนมไม่ต้อง
สีม่วงเยอะๆอ่ะ อย่างเงี้ยองุ่น อย่างเงี้ยก็คือสีม่วง
แต่ข้างในไม่ต้องสีม่วง
แต่อย่างเงี้ย แต่อย่างงี้ ใช่ใช่ข้างในไม่ต้องสีม่วงก็ได้ค่ะ
อันนี้ก็สีม่วง
อย่างนี้ก็สีม่วง อันนี้ยกตัวอย่างนะ อย่างนี้ก็สีม่วงนะ ดูซิว่าพวกหนูจะรู้ไหม ดูซิว่าน้องอลินจะรู้ไหมว่าไหนคือสีม่วง
ไม่ใช่สีม่วง
เดี๋ยวอลินลอง รู้ไหมคะว่าไหนสีม่วง เดี๋ยวลองชี้ให้แม่ดูก่อนว่าไหนสีม่วงคะ
อะไรสีม่วง
ถูกต้องนั่นแหละ หนูไปหาของแบบนี้มา3อย่างโอเคไหม ได้เลย
อันนี้ที่หนู
เดินดูทั่วๆก่อน
หนาวจังเลย
สำรวจดูก่อน นมอะไรมีสีม่วงไหม นมอะไรมีสีม่วงไหม
ยก
มีไหม ถ้าไม่มีก็เดินดูก่อน มีไหม ใช่ สีม่วง ถ้าหนูจะหยิบสีม่วงอ่ะ หนูไม่ได้ว่าจะหยิบทุกอย่าง หยิบแล้วในสิ่งที่เราอยากจะกินด้วย โอเคไหม
ไม่
อันไหนคะ
นี่อันนี้สีม่วงไหม
อันนี้ก็สีม่วงนะ อันนี้ก็สีม่วงนะ อันนี้ก็
ม่วงหน่อยๆม่วง
ม่วงหน่อยๆเลือกหรือยัง
สีม่วง
มันจะยากขนาดนั้นเลยเหรอ สีม่วงอ่ะ ดูซิ แม่ดูซิ มันอาจจะยากตรงที่ว่ามันมีสีม่วง แต่บางอย่างหนูไม่ชอบใช่ไหม ใช่ไหมจ้าลูก
หนูอยากได้ ไอ้ที่มันเป็นใส่ข้อมืออ่ะ
ใส่ข้อมือเหรอ
เพราะมันไม่มีสีม่วงให้เลย แล้วของที่มันเป็นสีม่วงหนูก็ไม่ชอบด้วย
จะถ่ายก็จบ
อุ้ย อันนี้คืออะไรเนี่ย เฮ้ย อันนี้คืออะไรเนี่ย แม่ไม่เคยเห็นเลยนะเนี่ย บะหมี่ บะหมี่จาจังกัมมี่
อืม
จาจังกัมมี่ โอ้ อันนี้แปลกดีเนาะ
ใช่
แต่มันไม่ใช่สีม่วงเนาะน้องอลินเนาะ อันเนี้ย อันนี้เราไม่เอานะ เฮ้ย ทุกคน อันนี้มันคืออะไรเนี่ย มันคืออะไรกัมมี่เนี่ย
โดนัทกับปี้
บับบับกัมมี่ อุ้ยมันเป็นเหมือนโดนัทเลยอะ
แม่หนูเอาอันนี้ได้ไหม
โอ้ เป็นเหมือนโดนัทเลย อันนี้เราไม่เคยเห็นเลยเนาะ
ใช่
อันนี้สวยสวยสวยค่ะ อันนี้สีม่วงได้ค่ะ อันนี้สีม่วงได้เลย
ไม่ได้มา
อันนี้ซูกัส สีม่วงไหม สีม่วง เก่งมาก แล้วหนูอยากกินได้ไหมอลินกินได้ใช่ไหม เอาใส่เลย ใส่ไปแล้ว ขององุ่นยังขาดอีกอันหนึ่งใช่ไหม
อืมอันนั้นได้
เอาไหมใช่ไหม
โอเคครบ
ตกลงครบไหม โอ้โห เด็กๆเลือกมาแล้ว สีสวยมากเลย
นี่ของก็สีม่วงนี่
ไหนป้าป้าสีม่วง
นี่
โอ้ สีม่วง อันนี้ก็ไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ใช่สีม่วงนะ แต่จะซื้อไปให้เด็กๆกิน
ตอนเช้า
ไปโอเค เดี๋ยวไปดูเด็กๆกันกลับกันดีกว่า คลิปซื้อของสีม่วง ตรงกับวันเสาร์ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆ กดติดตามให้ช่องน้ององุ่นกับน้องอลินด้วยนะคะ บ๊ายบาย